สวัสดีค่ะท่านผู้ชม BUU News ทุกท่าน พบกับ BUU News อีกแล้วนะคะ และในวันนี้นะคะเราได้มีโอกาสนะคะมานั่งอยู่ที่โรงเรียนสาธิตพิบูลบำเพ็ญนะคะหรือว่าโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยบูรพานั่นเองค่ะ และในขณะนี้นะคะเราก็ได้นั่งอยู่กับท่านดร.วิโรฒน์ชมภูนะคะ ซึ่งท่านนั้นนะคะรักษาตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตพิบูลบำเพ็ญนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะทาง BUU News นะคะต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์เป็นอย่างมากเลยนะคะที่ได้ให้โอกาส BUU News นะคะได้เข้ามาพูดคุยแล้วก็มาทำความรู้จักกับโรงเรียนสาธิตพิบูลบำเพ็ญให้ ท่านผู้ชมนะคะได้รู้จักมากยิ่งขึ้นนะคะ
ครับ
ค่ะก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอให้อาจารย์นะคะ พูดถึงโรงเรียนสาธิตพิบูลบำเพ็ญให้ทุกคนได้รู้จักชัดๆหรือว่าชัดเจนอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับก็โรงเรียนสาธิตพิบูลบำเพ็ญมหาวิทยาลัยบูรพาของเราเนี่ยเป็นโรงเรียนที่เป็นส่วนหนึ่งของคณะศึกษาศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยบูรพาครับก็เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่นะครับซึ่งมีการจัดการศึกษาให้กับนักเรียน ในระดับปฐมวัย ประถมศึกษามัธยมศึกษาแล้วก็มี IEP หรือที่เราเรียกกันว่าอินเตอร์เนี่ยนะครับก็มีทั้งหมด4ส่วนด้วยกันนะครับก็ทั้ง4ส่วนนี้ก็ ดำเนินการจัดการเรียนสอนมา ยาวนานนะครับโรงเรียนเราก่อตั้งมาถึง77ปีแล้วนะครับก็เป็นโรงเรียนที่มีประวัติยาวนานแล้วก็สร้าง บุคลากรที่มีคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติของเราเนี่ยมามากมาย ดังจะเห็นได้จากศิษย์เก่าของเราที่โลดแล่นอยู่ในทุกแวดวงนะครับไม่ว่าจะการเมืองการแสดงหรือว่าข้าราชการหรือแม้แต่อาชีพที่เป็นผู้ให้บริการอะไรต่างๆนะครับก็จบจากโรงเรียนนี้ไปค่อนข้างเยอะนะครับก็โรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนที่มีพื้นที่อยู่ในมหาวิทยาลัยบูรพาเลยห่างจากทะเลอยู่แค่ประมาณ100 เมตรเท่านั้นนะครับเป็นโรงเรียนที่มีบรรยากาศดีนะครับสิ่งแวดล้อมดีแล้วก็เอื้อต่อการเรียนรู้นะครับแล้วก็เราก็มีการแบ่งสัดส่วนของการเรียนการสอนที่ชัดเจนนะครับมีการจัดการศึกษาในรูปแบบที่มีโปรแกรมพิเศษเนี่ยอยู่หลายๆโปรแกรมด้วยกันแล้วก็เรามีการพัฒนาในเรื่องของการจัดการเรียนสอนอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับโรงเรียนของเราเนี่ยมีวัตถุประสงค์ในการก่อตั้งมาเพื่อที่จะเป็น lab school ของมหาวิทยาลัยนะครับที่จะสร้างนวัตกรรมทางการศึกษาใหม่ๆให้กับ สังคมนะครับแล้วก็สร้างนิสิตที่มีคุณภาพที่ดีที่จะออกไปเป็นครูในอนาคตให้กับคณะศึกษาศาสตร์นะครับแล้วก็จากประวัติอันยาวนานของเราเนี่ยก็คงจะการันตีได้ว่าโรงเรียนของเราเนี่ยก็เป็นโรงเรียนที่ ต้องบอกว่าติด top ของประเทศไทยนะครับก็มีชื่อเสียงมายาวนานครับ
ก็อย่างที่ท่านอาจารย์ได้บอกไปนะคะว่าถ้าพูดถึงโรงเรียนสาธิตพิบูลบำเพ็ญเนี่ยตอนนี้น้อยคนที่จะบอกว่าไม่รู้จักนะคะเพราะว่าชื่อเสียงก็อย่างที่อาจารย์บอกว่าได้สั่งสมประสบการณ์หรือว่าสั่งสมชื่อเสียงเนี่ยมายาวนานนะคะรวมๆ70กว่าปีเลยนะคะแล้วหลักสูตรของโรงเรียนล่ะคะท่านอาจารย์คะตอนนี้มีหลักสูตรอะไรบ้างคะ
ครับ ตอนนี้เรื่องของหลักสูตรของเรานะครับที่ใช้อยู่เนี่ยนอกจากหลักสูตรแกนกลางที่ใช้กันอยู่แล้วเนี่ยเรายังมีหลักสูตรพิเศษนะครับเช่นโปรแกรมที่เห็นได้ชัดก็จะเป็นเรื่องของโปรแกรมที่เน้นความสามารถทางภาษาซึ่งในระดับประถมเนี่ยเราใช้ตัวย่อว่า JIP ซึ่งก็คือ Junior International Program เนี่ยนะครับก็มุ่งเน้นที่จะพัฒนาทางด้านภาษาที่2ให้กับเด็กนะครับส่วนในระดับมัธยมเราก็จะมีทั้ง เน้นภาษาก็คือ LIP Language Intensive Program นะครับแล้วก็ยังเป็น โปรแกรมที่เน้นทางด้านวิทยาศาสตร์ก็คือScience and Mathematics Program นะครับอันนี้เป็นของมัธยมแล้วก็ยังมีInternational Program ซึ่งก็จะใช้ว่าเป็น IEP นะครับก็เน้นที่จะแต่ของเราเนี่ยเราเพื่อ รองรับของเด็กที่ต้องการได้ภาษาแต่ว่าต้องการสอบในระบบของประเทศไทยให้ได้เราก็เลยใช้หลักสูตรไทยแล้วก็สอนเป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็ตอนนี้เราก็ยังมีหลักสูตรที่ เรา ร่วมมือกับทางคณะวิทยาศาสตร์แล้วก็กระทรวงวิทยาศาสตร์นะก็คือห้องเรียนวิทยาศาสตร์ก็คือวมวก็เป็นหนึ่งใน18โรงเรียนของทั่วประเทศไทยที่มีโครงการนี้ครับตอนนี้เป็นหลักสูตรพิเศษของที่เรามีทั้งหมดนอกเหนือจาก หลักสูตรที่โรงเรียนอื่นๆมีกันไม่ว่าจะเป็นแผนการเรียนวิทย์คณิตศิลป์ภาษาศิลป์คำนวณอันนี้นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเรา มีโปรแกรมที่หลากหลายมากขึ้นแล้วตอนนี้ในเรื่องของ Science Mathematics ของเราเนี่ยก็ยังมีแนวคิดที่จะพัฒนาให้เด็กเนี่ยมุ่งตรงไปสู่ เราใช้คำว่า SAM for Medical ก็คือ Science and Mathematics for สายทางด้านของการแพทย์นะครับเพื่อจะส่งเสริมเด็กเข้าเรียนทางด้านแพทย์เลยกับSAM for Engineering นะครับก็คือจะส่งเสริมเด็กให้ไปทางวิศวกรวิศวกรรมเลยอันนี้เป็นสิ่งที่เรากำลังพัฒนาอยู่ครับ
ก็เท่ากับว่าเราพัฒนาให้เข้ากับโลกปัจจุบันด้วยนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าปีนี้นะคะมันก็เข้าสู่ช่วงของ
ใช่ครับ
AEC แล้วนะคะประชาคมของ AEC แล้วทางโรงเรียนสาธิตก็อย่างที่อาจารย์ได้บอกไปนะคะก็คือเราไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนโปรแกรมให้หลากหลายยิ่งขึ้นนะคะเพื่อรองรับกับตรงนี้ด้วยใช่ไหมคะแล้วกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ล่ะคะอาจารย์ที่ได้มอบให้กับนักเรียนไม่ว่าจะเป็นทั้งภายในหรือว่าภายนอกโรงเรียนอย่างเงี้ยทางโรงเรียนได้มีกิจกรรมอย่างนี้บ้างหรือเปล่าคะ
ต้องเรียนอย่างนี้ว่าในส่วนของกิจกรรมเนี่ยนะครับโรงเรียนเนี่ยเราถึงขนาดใช้คำว่าเราสร้าง การเรียนรู้โดยใช้กิจกรรมเป็นฐานนะครับซึ่งท่านผู้อำนวยการท่านเดิมเนี่ยท่านได้ตั้งแนวคิดไว้แล้วก็ตรงกับที่โรงเรียนได้ดำเนินการก็คือเราได้มีการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้มากมายเลยนะครับเช่นยกตัวอย่างเช่นออกไปจัดกิจกรรมเรื่องของEnglish Camp นะครับเพื่อที่จะให้เด็กเนี่ยมีความสามารถในการใช้ภาษาได้อย่างเต็มศักยภาพเลยนะครับไม่ใช่เฉพาะในการเรียนการสอนเท่านั้นออกไปใช้ในการดำรงชีวิตด้วยนะครับหรือการสื่อสารในสังคมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าง วิทยาศาสตร์เองเราก็มีค่าย ทะเลเพื่อการอนุรักษ์หรือว่าสำรวจป่าชายเลนอะไรต่างๆคือต้องบอกว่าในแนวในมุมของโรงเรียนเราเนี่ยเราใช้เมื่อเราประกาศว่าเราใช้กิจกรรมเป็นฐานเนี่ยเราเลยมีกิจกรรมเรียกว่ารองรับในทุกศาสตร์แห่งการเรียนรู้เลยนะครับที่เราจะออกไปข้างนอก รวมไปถึงเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมนะครับเราก็ มีค่ายที่เป็นค่ายพุทธศาสตร์ซึ่งเราก็นำนักเรียนเนี่ยไปเรียนรู้ที่วัดญาณสังวรารามเลยก็ไปเรียนจริงกับสถานที่จริงในบทบาทจริงเลยนะครับเพราะว่าเราเน้นที่จะเป็นการประเมินตามสภาพจริงที่เรียกว่า authentic assessment เนี่ยเราก็เลยพยายามที่จะนำเด็กเข้าสู่ในระบบของ real world โดยแท้จริงนะครับอันนี้คือสิ่งที่แล้วมันก็มีผลนะครับที่จะทำให้ผลการประเมินเด็กออกมาได้ดีด้วยเพราะว่าอย่างสอบโอเน็ตปีที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าเด็กประถมโดยยกตัวอย่างเด็กประถมเนี่ย ที่เราเน้นเรื่องการเรียนการสอนในภาษาอังกฤษเนี่ยเด็กเราได้โอเน็ตถึง 78 กว่าๆนะครับซึ่งถ้าพูดตรงๆก็คือสูงกว่าระดับชาติค่อนข้างมากเลยแล้วก็สูงที่สุดในระดับของสังกัดโรงเรียนด้วยซ้ำนะครับซึ่งก็นี่เป็นความภาคภูมิใจนะครับเพราะเด็กเราก็สอบโอเน็ตได้เต็ม100มาถึง11คนนะครับในรายวิชาภาษาอังกฤษแล้วก็คณิตศาสตร์นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นผลพวงมาจากของการจัดกิจกรรมที่จะส่งเสริมให้เด็กได้เรียนรู้ ในชีวิตจริงครับ
ก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าบางทีนะคะการเรียนก็ไม่จำกัดอยู่เฉพาะในห้องเรียนนะคะบางทีการออกไปเรียนรู้ด้านนอกห้องเรียนที่หรือว่ากิจกรรมที่โรงเรียนส่งเสริมให้นะคะก็อาจจะทำให้เด็กนั้นได้เพิ่มพูนความรู้มากยิ่งขึ้นค่ะและอย่างที่ท่านอาจารย์ได้เรียนบอกไปตั้งแต่ต้นนะคะบอกว่าโรงเรียนนะคะอยู่ห่างจากชายหาดทะเลบางแสนนะคะเพียงไม่กี่ร้อยเมตรเองนะคะ
ใช่ครับ ใช่
แล้ว ในกิจกรรมแบบนี้ค่ะอย่างเช่นกิจกรรมที่เราได้ร่วมกับทางชุมชนเนี่ยโรงเรียนมีการได้ร่วมกิจกรรมกับทางเทศบาลเมืองแสนสุขยังไงบ้างหรือเปล่าคะ
คือต้องบอกว่าเราร่วมกิจกรรมกับทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนะครับไม่ว่าจะในส่วนของเทศบาลเมืองแสนสุขเองเราก็ร่วมทั้งกิจกรรมวันไหลที่เราเอาเด็กไปเกาะพระทรายร่วมกันนะครับแล้วก็ เราก็ได้รางวัลมาบ่อยครั้งเลยทีเดียวแล้วก็ โครงการแห่เทียนจำนำพรรษานะครับเราก็ร่วมกับงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีนะครับเราก็จะส่งวงโยธวาทิตเนี่ยเข้าไปร่วมกับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีอยู่เป็นประจำนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเข้าไปร่วมมือแม้กระทั่งในมหาวิทยาลัยบูรพาเองเนี่ยซึ่งเราอยู่ในหน่วยงานเดียวกันนะครับเด็กเราก็ได้เข้าไปมีส่วนร่วมมากมายแล้วก็ได้รับโอกาสดีๆจากมหาวิทยาลัยค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นจุดแข็งของเราอีกอย่างหนึ่งที่เราอยู่ในแหล่งของการเรียนรู้ด้วยแล้วก็มีโอกาสได้ พาเด็กไปสัมผัส ในกิจกรรมจริงกับสังคมนะครับกับพี่ๆนิสิตด้วยกับชุมชนด้วยนะครับอันนี้เราปฏิบัติเป็นประจำครับ
ก็ถือได้ว่าครบองค์ประกอบเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมการเรียนรู้ในห้องเรียนภายนอกห้องเรียนแล้วก็การส่งเสริมให้กับนักเรียนนะคะได้เข้าร่วมกิจกรรมกับทางชุมชนด้วยนะคะในการดำรงชีวิตอยู่กับผู้คนอื่นด้วยอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วถ้าพูดถึงจุดเด่น ถ้าเราพูดถึงคำว่าโรงเรียนสาธิตพิบูลบำเพ็ญท่านอาจารย์ว่าอะไรคือจุดเด่นของที่นี่คะ
ถ้าพูดถึงจุดเด่นของความเป็นนักเรียนเนี่ยคงตอบได้ค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับ ถ้าเห็น character ของเด็กเราเนี่ย ทุกคนจะรู้เลยว่านี่คือเด็กโรงเรียนสาธิต ด้วยความที่มี character เป็นคนที่กล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออก แล้วก็มี บุคลิกที่เป็นผู้นำนะครับ เนื่องจากว่าเราอย่างที่บอกนะว่าเราใช้ กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้เนี่ยเพราะฉะนั้นเด็กทุกคนจะได้ทำออกไปทำกิจกรรมได้ร่วมมือกับสังคมเพราะฉะนั้นเด็กเราจะมีคุณลักษณะความเป็นผู้นำสูง ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเรา มีอัตลักษณ์ของนักเรียนของเราชัดเจนเลยก็คือเก่งไอทีดีภาษาก้าวหน้าความคิดสปิริตผู้นำคุณธรรมนำชีวิตนะครับ ก็เรียกว่าทางด้านไอทีทางด้านภาษาทางด้านความเป็นผู้นำเรามีครบเลย เรียกว่าถ้ามองเห็นเนี่ยถ้าอย่างครูในโรงเรียนเองเนี่ยนะครับเรามองเห็นเด็กในสังคมเรามองไปเราสามารถแทบจะชี้ได้เลยว่าเนี่ยเด็กโรงเรียนเรา
คือศิษย์ของเรา
ใช่ฮะ คือเห็นไปรู้เลยว่าที่ศิษย์โรงเรียนเราแน่ๆเพราะว่าเขาจะมีความโดดเด่นในเรื่องของคุณลักษณะความเป็นผู้นำแล้วก็บุคลิกภาพอะไรอย่างเงี้ยนะครับคนนี้ค่อนข้างมากเลยทีเดียว
ค่ะ
ครับ
ท่านอาจารย์พูดมาซะแบบนี้เลยนะคะ พิธีกรเองก็อยากจะส่งลูกมาเรียนที่นี่แล้ว
มาเลยครับ
นะคะ เพราะว่ามีความรู้สึกว่ามีความมั่นใจแล้วก็มีความอุ่นใจ
ครับ
ในที่โรงเรียนนี้นะคะที่โรงเรียนจะมอบให้กับเรานะคะ
ครับ
แล้วแผนในอนาคตท่านอาจารย์ท่านผอ.นะคะมีการวางแผนไว้ยังไงบ้างคะ
ครับ ตอนนี้เนี่ยด้วยความที่เราเป็นสถานที่ที่จะต้องสร้างนวัตกรรมทางการศึกษาเนี่ยตอนนี้ โลกกำลังของประเทศไทยเนี่ยกำลังก้าวไปสู่ความเป็นการจัดการศึกษา ในศตวรรษที่ 21 เนี่ยนะครับซึ่งเราคงต้องเป็นผู้นำนะครับด้วยความที่เราเป็นสถานศึกษาที่อยู่ในคณะศึกษาศาสตร์สร้างนวัตกรรมเราก็ตอนนี้นอกจากเรื่องภาษาซึ่งเราก็คิดว่าเราทำสำเร็จแล้วนะครับเราใช้การเรียนการสอนที่เป็นภาษาอังกฤษในหลายรายวิชาไม่ว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ซึ่งก็ทำให้โลกได้เห็นแล้วล่ะครับว่า สามารถเอาใช้ภาษาอังกฤษสอนได้จริงแล้วก็ มีผลสัมฤทธิ์ที่ดีด้วยแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องที่เราพัฒนาก็คือเรื่องของ STEM Education ซึ่งด้วยความที่เราได้รับโอกาสนะครับให้มีความร่วมมือกับทางสสวทแล้วก็จากการที่เราได้ศึกษามาแล้วก็พัฒนาหลักสูตรเนี่ยก็ตอนนี้นะครับเราได้นำ STEM Education เข้ามาบางส่วนแล้วก็คือในส่วนของการจัดการเรียนการสอนโดยเอา practical work เข้ามาโดยการสอนแบบ inquiry นะครับมีการบูรณาการแต่ว่าในอีกส่วนหนึ่งที่เรากำลังทำและ ทำเหนือจากที่โรงเรียนทั่วไปได้ทำก็คือเราทำวิจัยในเรื่องของการจัดการศึกษาในแนว STEM Education เนี่ยนะครับก็คือเรากำลังพัฒนา STEM Curriculum ที่จะเอาเป็นโมเดลเลยครับสร้างโมเดลเพื่อให้โรงเรียนอื่นได้นำไปใช้หลังจากที่เราจะทดลองกับเด็กของเรานะครับแล้วก็ทำให้เห็นว่าการเรียนรู้แบบ STEM เนี่ยจะช่วยส่งเสริมให้เด็กเนี่ยได้เรียนรู้ ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตเป็น real world โดยแท้จริงเนี่ยนะครับแล้วก็ทำให้เด็กเนี่ยสามารถที่จะนำไปใช้ได้จริงในชีวิตนะครับซึ่งเป็นการแก้ปัญหาในสังคมทุกวันนี้ที่เด็กเรียนแล้วแต่เอาไปใช้ไม่ได้แต่ว่าเด็กของเราจะต้องทำได้เหนือกว่านั้นนะครับแล้วก็เราก็จะเผื่อแผ่กับสังคมก็คือเมื่อเราทำวิจัยเรื่องนี้เสร็จเราก็จะทำ role model เนี้ย นำแพร่หลายออกสู่สังคม แล้วก็ขออนุญาตพูดไปถึงเรื่องของงานวิชาการที่เราจะต้องเป็นเจ้าภาพงานสาธิตวิชาการ ในปีหน้านะครับ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่อยากจะประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านได้ทราบหรือโรงเรียนได้ทราบด้วยนะว่าในกลุ่มของโรงเรียนสาธิต 21 โรงเรียนสังกัดสกอเนี่ยเราจะมีงานสาธิตวิชาการในทุก 2 ปี ซึ่งในปีหน้าเราเป็นเจ้าภาพ เราก็จะเป็นแหล่งที่จะรวมงานนวัตกรรมทางการศึกษาทั้งหมดทั่วประเทศเลย ซึ่งมาจากตั้งแต่พะเยาเชียงใหม่จนถึงสงขลากันเลยเนี่ยนะครับ มา 21 โรงมานำเสนองานวิชาการที่ทันสมัยที่มหาลัยบูรพาของเรานะครับ ก็เชิญชวนนะครับ มาดูกันเพื่อที่จะเอาไปใช้ในการศึกษาเพื่อเด็กๆของเราครับ
ก็อย่างที่ท่านอาจารย์ได้บอกไปนะคะว่าเราได้เป็นโรงเรียนนำร่องหรือว่าเป็นโรงเรียนต้นแบบในการที่จะนำ STEM Education เข้ามาใช้ใช่ไหมคะแล้วก็ในปีหน้าอย่างที่ท่านผอ.ได้ฝากไว้ก็คือว่าเราได้เป็นเจ้าภาพนะคะในการจัดงานครั้งใหญ่นะคะก็ขอเชิญชวนทุกท่านอีกเช่นเคยนะคะและสุดท้ายนี้ค่ะท่านผอ.คะอยากให้ท่านผอ.ฝากอะไรถึงผู้ปกครองนะคะหรือว่านักเรียนที่สนใจที่จะเข้าศึกษาต่อที่นี่บ้างค่ะ
ครับ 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 อ๋อต้องฝากว่า โรงเรียนของเรานะครับตอนนี้ต้องบอกว่าเรามีความพร้อมนะครับมีความพร้อมมากในเรื่องการจัดการศึกษาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาคารสถานที่สิ่งแวดล้อมสิ่งที่เราจัด Learning Society นะครับหรือว่าความสามารถของครูอาจารย์ของเราซึ่งต้องบอกว่าถ้าดูโดยวุฒิการศึกษาเราเนี่ยเรามีด็อกเตอร์มากมายในโรงเรียนเรามีผศเรามี ที่เหลือนี่ปริญญาโทเกือบหมดนะครับต้องบอกว่าคุณภาพผู้สอนเนี่ยเราไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าใครแน่นอนแล้วก็เราก็ยังอยู่ในแหล่งทรัพยากรการเรียนรู้ที่มีคุณค่ามากก็คือมหาวิทยาลัยบูรพา แล้วก็ โรงเรียนเรามุ่งมั่นนะครับต้องบอกมุ่งมั่นที่จะสร้างเด็กให้มีคุณค่าในสังคมเราไม่ได้สร้างเด็กให้เป็นหมอเพียงอย่างเดียวเราสร้างเด็กของเราเนี่ยเพื่อให้เป็นผู้นำในทุกๆวงการนะครับในทุกๆสาขาอาชีพเพราะว่าโลกนี้ ต้องการคนเก่งและคนดีเรามุ่งที่จะสร้างทั้งคนเก่งและคนดีเข้าไปอยู่ในสังคมเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกท่านนะครับไว้วางใจโรงเรียนสาธิตพิบูลบำเพ็ญมหาลัยบูรพาเนี่ยว่าโรงเรียนเราจะสร้างลูกท่านให้เป็นคนดีคนเก่งของสังคมได้อย่างแน่นอนครับ
ค่ะ ก็อย่างที่ท่านอาจารย์ได้บอกไปนะคะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าโรงเรียนสาธิตพิบูลบำเพ็ญนั้นนะคะพร้อมที่จะ ให้ความรู้นะคะกับบุตรหลานของท่านนะคะอย่างพร้อมแล้วก็อย่างเต็มที่เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณท่านผอ.วิโรฒน์นะคะชมพูเป็นอย่างมากเลยที่ได้มาให้โอกาสนะคะ BUU News ของเราเนี่ยได้เข้ามาพูดคุยแล้วก็ทำความรู้จักกับโรงเรียนสาธิตพิบูลบำเพ็ญมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผอ.มากเลยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับยินดีครับ